คือต้องบอกเลยว่าตัวหลอดเนี่ยสีดูพรีเมียมมาก เหมาะกับการที่บอกว่าเป็นหลอดไฟจากประเทศเยอรมนีมากๆ
เขาทำคัตออฟไว้ดี พอคัตออฟไว้ดีเนี่ยการฟุ้งกระจายที่มันจะทำให้ไปแยงตาเนี่ยมันน้อยมาก ทุกครั้งที่เราลองไฟ Osram หรือว่าเปลี่ยนให้ใครก็แล้วแต่เนี่ย บอกตรงนะไม่เคยขายหน้าเลยไม่เคยผิดหวังเลย สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ นะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่ที่ร้านของเรากันอีกแล้วครับที่ เอ็ม อาร์ Garage ตลาดนัดเรือบินครับแล้ววันนี้ครับพอดีว่าพี่ชายของผมครับเห็นผมที่ทำคลิปเปลี่ยนหลอดไฟ Osram ไป คือเราเคยเปลี่ยนหลอดไฟไปตั้งแต่รถน้องของผมนะครับที่เป็น D-Max เป็นหลอดไฟฮาโลเจนแล้วก็ Ford Ranger นะครับที่ไปเปลี่ยนหลอดโปรเจคเตอร์เลยเปลี่ยนยกโคมเลยนะครับแล้วก็เจ้าคัมรี่ของเราที่เปลี่ยนตัวโคมโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นรถของพี่เขานะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะตอนนี้เนี่ยตัวหน้าของเขาก็จะเป็นหน้า Rocco นะครับมีการจัดทรงจัด fitment เนี่ยกำลังดีเลยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยใช้บรรทุกของจริงเพราะว่าพี่เขาขายของเนี่ยเขาก็มีการใช้บรรทุกวิ่งไกลด้วยเพราะพี่เขาเป็นคนใต้ขับรถลงใต้บ่อยมากวันจันทร์พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องขับรถกลับบ้านพอดีเลยดีใจมากที่พอดีติดต่อเราได้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเปลี่ยนให้เลยสำหรับ Revo รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นหลอดไฟเป็นแบบหลอดธรรมดานะครับเป็นหลอดไส้หรือว่าเรียกกันว่าหลอดฮาโลเจนหลอดฮาโลเจนเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเองได้หลอดธรรมดาของเขาเนี่ยเป็นขั้ว เอช สี่ ไฟฮาโลเจนเนี่ยคือข้อเสียของเขาเลยก็คือความสว่างของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลูเมนเท่านั้นเองผมก็เลยเลือกหลอดเนี่ยที่มีความสว่างมากขึ้นนะครับตัวหลอดของ Osram เนี่ยผมเลือกมาความสว่างเนี่ยจะเพิ่มไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับซึ่งมีความสว่างเนี่ยมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยอันนี้เป็นกล่องเจ้าตัวของ Osram นะครับ XLZ New Gen นะครับเดี๋ยวเราจะไป unbox ด้านในกันครับว่าภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะมาติดตั้งให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ต้องบอกเลยว่ากล่องเขาแพ็คมาเป็นอย่างดีเลยนะแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเขามีการแถมหลอดไฟหรี่มาด้วยอันนี้หลอดไฟหรี่จะเป็นหลอดขั้ว ที สิบ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนใส่ด้วยกันได้เลยที่สำคัญเนี่ยพอเวลาใช้คู่กันแล้วเนี่ยมันจะทำให้แสงเนี่ยออกมาเป็นสีนวลที่เป็นสีเดียวกันตัวไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ หกพัน เคลวินมีบัตรลงทะเบียนถ้าเกิดลงทะเบียนผลิตภัณฑ์กับตัว Osram เขาจะมีสิทธิพิเศษนะครับรับโค้ดของ Lotus ด้วยนะครับมูลค่าอีกห้าร้อยบาทตัวนี้นะอันนี้เป็น คิว อาร์ Code ของการ ลงทะเบียนรับประกันนี่นะครับเปิดออกมาก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือก็คือไฟตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ เอช หนึ่ง เอช สี่ เอช เจ็ด เอช แปด เอช สิบเอ็ด เอช สิบหก ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมี เอช บี สาม เอช บี สี่ เอช ไอ อาร์ สอง ด้วยคือเรียกได้ง่ายๆว่าเกือบจะครอบคลุมรถเกือบทุกรุ่นในประเทศไทยเลยก็จะมีในส่วนของ cable tie มี O-ring มาให้ด้วยนะครับอันนี้คือ O-ring ไว้ใช้สำหรับตัวหลอดไฟนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวการ คิว ซี ของเขาเฉยๆนะครับแล้วก็ ตัวหลอดนี่คือต้องบอกเลยว่าตัวหลอดเนี่ย ดูดีมาก สีดูพรีเมียมมาก สีเนี่ยเขาเรียกว่าสีดูราเลียม หรือว่าหลายๆคนก็จะรู้จักกันในสี gun metallic ดูพรีเมียมมากตัวสีตัวหลอดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นเม็ด แอล อี ดี แบบนี้เลยด้านบน ด้านหลังของเขาก็จะมีเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ ต้องบอกเลยว่าพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมความเร็วสูงนะ เพราะว่าหลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยจะมีความร้อนสะสม ทีนี้พอได้พัดลมระบายอากาศดีๆไปแล้วเนี่ย ก็จะสามารถทำให้ตัวหลอดไฟเนี่ยมีเสถียรภาพในการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะสูง คือออกแบบดีมากอะ่ะ คือพัดลมเนี่ยมันไม่ได้ว่าแปะไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าตัวขั้วของเขาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะมีรูด้วย แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวซิงค์ระบายความร้อน มันก็จะดูดอากาศ สามารถระบายความร้อนให้ตัวหลอดได้ดีมาก control box ตัวนี้เนี่ยตัว control box นะครับ ก็คือจะเป็นตัว control กระแสไฟนะครับที่มาเลี้ยงกับตัวหลอดเนี่ยเพื่อให้กระแสไฟไม่ตกไม่ขาดนะครับ เป็นตัวสำรองไฟไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยที่เราเห็นปกติทั่วๆไปอ่ะเขาจะแยกออกจากกันต้องมาต่อเพิ่มต่างหาก แต่ตอนนี้คือไม่ต้องแล้ว สามารถที่จะเอาขั้วตรงนี้นะครับไปต่อกับขั้วปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้ว เอช สี่ เนี่ยผมชอบผมชอบ detail มากเลยว่า คือเนื้องานเขาเนี่ยเป็นเนื้องานที่พรีเมียมมากๆเลยนะ เหมาะกับการที่บอกว่าเป็นหลอดไฟจากประเทศเยอรมนีมากๆ นี่เป็นหลอดไฟหรี่ที่เป็นขั้ว ที สิบ คือข้อดีของการที่เปลี่ยนด้วยกันอ่ะมันทำให้แสงในหลอดอ่ะ ในโคมอ่ะเป็นแสงสีเดียวกัน เพราะว่าปกติเนี่ยบางทีซื้อคนละยี่ห้ออะไรเงี้ยมันก็จะได้แสงที่มันจะเป็นคนละแสง แล้วพอเวลาเปิดพร้อมกันแล้วมันจะไม่สวย เพราะว่าปกติแล้วหลอดไฟหรี่กับหลอดไฟสว่างเนี่ยมันจะติดพร้อมกัน ทีนี้พอมันมาคู่กันเนี่ยมันทำให้เวลาพอเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยแสงสวยมาก เป็นแสงเหมือนกันเลย
แล้วตอนนี้ครับเราก็กำลังจะติดตั้งกันครับโดยพี่ช่างผมเนี่ยจัดการติดตั้งให้นะครับพี่ช่างทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ
นะครับก็นี่ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะการติดตั้งอ่ะไม่ยากมันต้องมีเทคนิคนิดหน่อยมันต้องทำการถอดตัวจานตัวนี้ออกในตัวไฟนะครับมันจะมีตัวเป็นลูกยางนะครับกันฝุ่นอยู่หนึ่งชิ้นเราถอดลูกยางกันฝุ่นเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ทำการถอดหลอดเดิมออกมาแล้วก็เอาอันเนี้ยใส่กลับเข้าไปก่อนก่อนที่จะปิดยางกันฝุ่นนะครับแล้วเราถึงจะเอาหลอดไฟเนี่ยเสียบเข้าไปพอเราเอาหลอดไฟเสียบเข้าไปเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าพอเวลาเราใส่เข้าไปเราต้องดูในเรื่องของตัวกระเป๋อดีๆนะครับตัวกระเป๋อเนี่ยจะต้องหันขึ้นด้านบนครับเราก็เลยต้องมีการหมุนนะครับเพื่อให้ตัวกระเป๋อขึ้นด้านบนนะครับอย่าลืมพอเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราสามารถส่องจากตัวโคมตัวนี้ได้ครับจะมองเห็นอยู่ว่า อ่ากระเป๋ออยู่ตรงไหนเราก็สามารถหมุนบิดหมุนจากด้านในให้กระเป๋อขึ้นด้านบนได้นี่แล้วก็พอติดตั้งหลอดเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ก็ง่ายๆเลยครับก็เสียบเข้าไปกับขั้วเดิมได้นะครับเสียบกับขั้วขั้วเดิมเสร็จปุ๊บก็จะมีสายตัวนี้ก็เก็บสายให้เรียบร้อยครับใช้ cable tie ที่เขาให้มานะครับเก็บสายให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายมาก นี่ครับแล้วตอนนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นนะครับระหว่างไฟใหม่ที่เราเปลี่ยนไปนะครับตัว Osram เอ็กซ์ แอล แซด ตัว New Gen ครับกับไฟเดิมนะครับไฟเดิมเนี่ยของพี่เขามีการเปลี่ยนไฟหรี่เป็น แอล อี ดี มาแล้วด้วยนะสีมันก็จะออกแบบอมม่วงนิดๆกับไฟเดิมที่เป็นสีส้มเลยส่วนไฟตัว Osram นะครับก็จะเป็นสีขาวๆนะครับออกอมฟ้าเล็กๆกำลังดีเลยจะเป็นสีที่เป็น หกพัน เค แสงสบายตาแล้วก็สว่างขึ้นเยอะมาก ส่วนสำหรับหลอดไฟหรี่นะครับก็เปลี่ยนได้ง่ายมากนะครับเพราะว่ามันก็จะมีขั้วแบบนี้จัดการถอดหลอดเดิมออกเอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปแต่หลอดใหม่เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เห็นไหมสีแดงๆเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของขั้วบวกสายสายที่มีขีดดำครับจะเป็นขั้วลบแล้วก็สีเทาเนี่ยจะเป็นขั้วบวกตัวที่หลอดก็จะมีเป็นแต้มสีแดงแบบนี้ครับเพื่อบอก นะครับ แค่นี้เองง่ายมากแล้วก็ใส่กลับเข้าไป
โดยโจทย์ของพี่เจ้าของรถเนี่ยเขาตั้งไว้ผมก็คือต้องสว่างกว่าเดิมครับมองเห็นเส้นทางชัดเจนไม่ผิดกฎหมายไม่แยงตาคนอื่นแล้วก็ต้องติดตั้งง่ายนะครับไม่ตัดต่อสายไฟแล้วก็มีคุณภาพเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้ที่ผมมั่นใจนะครับแล้วก็เลือกหลอดไฟ Osram แอล อี ดี Retrofit รุ่น เอ็กซ์ แอล แซด New Gen ตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่า Osram เขาผลิตหลอดไฟรถยนต์ระดับโลกเลยแล้วก็เป็นสัญชาติเยอรมนีเป็นผู้ผลิตหลอดไฟ โอ อี เอ็ม ให้กับโรงงานประกอบรถยนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปญี่ปุ่นทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าหลอดไฟ Osram เนี่ยมีมาตรฐานทั้งในเรื่องของการผลิตแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งาน
ตอนนี้เรา test กันอยู่ในที่ปิดนะ มันก็จะมืดอันนี้มัน
ครับ มืดมากเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปิดแล้วเราลองขับ คือมันจะเห็นมันจะทำให้รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนมีไฟทางเหมือนสิ่งแวดล้อมมันสว่างอ่ะเพราะว่ามุมกระจายมันก็กว้างขึ้นด้วยนะนอกจากไกลไปแล้วอ่ะระยะที่มันไกลมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันก็ยังกว้างขึ้นด้วยนะครับมันทำให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ปวดตาแสงสวย
ความสว่างของหลอดไฟ Osram แอล อี ดี Retrofit รุ่น เอ็กซ์ แอล แซด New Gen ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมน ซึ่งหลอดไฟฮาโลเจนธรรมดาที่มาจากโรงงานนะครับจะสว่างแค่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ลูเมนเท่านั้นนะครับ Osram แอล อี ดี Retrofit รุ่น เอ็กซ์ แอล แซด New Gen ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟแสงสีขาวนะครับเป็น Cool White หกพัน เค คือจะไม่ขาวจนเกินไป cut off แสงคมไม่ฟุ้งกระจายระบายความร้อนด้วยพัดลมความเร็วสูงช่วยให้เสถียรภาพของแสงและอายุการใช้งานของหลอดเนี่ยยาวนานมากยิ่งขึ้นกินไฟน้อยประหยัดกว่าหลอดโรงงานถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะใช้กำลังไฟเพียงแค่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่ที่ผมเปลี่ยนไฟ Osram มาเนี่ยหลายๆคนจะถามเรื่องนี้เยอะมากเลยคือเรื่องของการแยงตาเพราะว่าไฟมันสว่างมากขึ้นถูกป่ะอย่างอันเนี้ยสว่างมากขึ้นสองเท่านะครับอย่างตัวโปรเจคเตอร์สว่างมากขึ้นสามเท่าแล้วแยงตาไหมทุกครั้งที่พอเวลาเราเปลี่ยนหลอดเนี่ยถ้าสังเกตจากคลิปเก่าผมเนี่ยผมจะไปนั่งหน้ารถเลยนั่งให้ตัวเองเนี่ยต่ำกว่าระดับของไฟ นะครับมันก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าถ้าเรานั่งลงไปต่ำกว่าระดับของไฟแล้วเนี่ยมันไม่แยงตาเราเวลาเราขับสวนกับเพื่อนร่วมทางเนี่ยมันก็ไม่แยงอยู่แล้วนะครับอันนี้มันเป็นการทดสอบพื้นฐานอยู่แล้วนะครับจริงๆเรื่องของ cut off ของตัว Osram เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะเท่าที่ทดสอบมาเท่าที่เคยใช้มาเนี่ยก็คือเขาทำ cut off ไว้ดีพอ cut off ไว้ดีเนี่ยการฟุ้งกระจายที่มันจะทำให้ไปแยงตาเนี่ยมันน้อยมากนะครับแล้วก็องศาของเขาเวลาเรา ติดตั้งให้มันถูกวิธีเนี่ยมันลดปัญหาเรื่องการแยงตาหรือว่าการกระจายของแสงที่ไม่ถูกต้องไปเลยอันนี้คือสุดยอดมาก เขาบอกว่าตอนนี้ช่วงทางใต้อ่ะกำลังทำทางด้วย แล้วเขาบอกว่าเขาอ่ะกำลังมองหาไฟอยู่พอดีเลยแล้วก็ พอมารู้ว่าพี่อ่ะเปิดร้านอยู่ที่ตลาดเรือบินอ่ะเพราะพี่เขาขายของอยู่ตลาดเรือบินเหมือนกันเขารีบบอกก่อนเลยว่าพี่ขอเปลี่ยนก่อนวันวันจันทร์นี้ได้ไหมเดี๋ยววันจันทร์จะไปแล้ว <laughs> วันนี้เราก็เลยรีบจัดการให้แล้วมันเป็นนิสัยเราด้วยถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะทำไฟเนี่ยเราจะต้องมาถ่ายเย็นๆ <laughs> แล้วมาถ่ายมืดๆเพราะเราจะได้ลองไฟไปในตัวด้วยถูกป่ะ เออ นี่เราก็ได้ลองไฟไปในตัวก็ ถือว่าจบสวยทุกครั้งเลยทุกครั้งที่เราลองไฟ Osram หรือว่าเปลี่ยนให้ใครก็แล้วแต่เนี่ย บอกตรงนะไม่เคยขายหน้าเลยไม่เคยผิดหวังเลยสุดยอดมาก นี่นะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับตั้งแต่เอามาแกะกล่องรีวิวนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับรวมถึงเราไป test กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปว่าแสงเนี่ยพุ่งไกลมากกว่าเดิมนะครับมีความสว่างมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็คือต้องบอกเลยนะว่าเวลาเราอยู่ในรถเนี่ยเราเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในที่มืดก็ตามแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้าไปติดตั้งนะก็สามารถเข้าไปติดตั้งที่ร้านตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อผ่านออนไลน์นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Official นะครับส่วนสำหรับใครมีข้อสงสัยนะครับหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหลอดไฟ Osram นะครับก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของ Osram Thailand ได้นะครับอย่างที่ได้เห็นไปนะครับหลายๆคนก็ได้รู้กันแล้วว่าเรามี garage ของเราแล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยอยากที่จะให้เรารีวิวอะไรนะครับหรือว่าอยากให้เราทดลองอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านใต้นี้ได้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะจัดการหามารีวิวหามาทดสอบให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครเข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้ทำคลิปต่อไปแบบเจ๋งๆอีกโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ